พอนอนปุ๊บตื่นมาวันสุดท้าย
มาแล้ว
วันสุดท้าย
เห็นแล้ว เดี๋ยวไปบ้านเขา
รู้สึกว่าวันสุดท้ายเนี่ย ตื่นช้า เพราะว่าพอเขาเป่านกหวีด ไอ้พวกผู้ชายในห้องกูยังไม่ตื่นเลย คือยังแบบหลับกันอยู่ คือกูก็ตื่นแล้วแหละ แต่แบบเชี่ยทำไงดีวะ กูจะหันไปสะกิดดีไหมวะแบบเฮ้ยเพื่อนเขาเป่านกหวีดแล้วนะ คือรู้แหละว่าเมื่อคืนอ่ะเขาให้นอนดึกเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้นอนไม่ยอมนอนเขาเลยลงโทษเรา แล้วกูเลยแบบอยากสะกิดตื่นได้แล้วไอ้พัดไอ้พัด บางคนก็ลุกขึ้นมานั่งแล้วได้ยินเสียงนกหวีดแต่ยังลังเลอยู่ จนมีคนเดินไปเปิดไฟอ่ะ ต้องขอขอบคุณเขามากที่ทำแล้วก็เสร็จก็อาบน้ำเหมือนเดิม แต่วันนี้มีคนลือๆนะคะ กูไปอาบน้ำเสร็จ มีผู้ชายเขาเขาลือกันว่า มีผู้ชายคนหนึ่งในห้องอาบน้ำรวม โดดลงไปในบ่อ ไปเล่นน้ำในบ่อที่อาบน้ำแต่โชคดีที่ไม่ใช่บ่อที่กูอาบอยู่ประจำก็รอดตัวไป แต่พอเสร็จปุ๊บวันนี้มีมีมีคนหนึ่งเว้ย รู้สึกว่าหุ่นร่างกายเขาเป็นแบบกูเห็นมีพุงเต็มเลยเหมือนไซโอบีสอยู่ ขึ้นไปเต้นอยู่บนบ่อ กูเห็นแล้วอุจาดตามาก กูก็เลยกูอาบน้ำกูกำลังแบบว่าอาบน้ำแบบว่ากำลังเกร็งหน้าท้องแบบว่าเหมือนเหมือนโชว์หุ่นเรียกผู้เนาะกูหันหน้าไปฝั่งขวา
อยากรู้มีโคจีอออนไหม
กูหันหน้าไปฝั่งขวา กูเจอผู้ชายคนหนึ่ง size obese ไม่ obese ใช่ไม่ใช่ obese หรอกแต่แบบเหมือน fat อะ chubby อะ chubby แล้วขึ้นไปเหยียบบนบ่อแล้วเต้น กูไม่ได้อินด้วยเลยแต่โชคดีตอนนั้นจะอาบเสร็จแล้วกูเลยแบบรีบเช็ดตัวรีบออกดีกว่าแล้ววันนั้นน่ะสาด
อะไรวะน่ะ
ต้องรู้สึกยังไง
น้ำใส่กูเต็มเลยโอ้ยอะไรอ่ะ
ฟังอะไรอยู่วะเนี่ย
เมื่อกี้รู้สึกยังไงบ้างเหรอ
จบเลยอ่ะ
<chuckles>
ชีวิตเอ๋ยโอเคทีนี้เสร็จใช่ไหมก็เหมือนอ่ะก็แต่งตัวเรียบร้อยแต่ข่าวแต่ความที่แย่ที่สุดคือวันนั้นวอกเกิลพังมันพังแต่คืนรอบกองไฟแล้วก็คือเหมือนเต้นแล้วก็หลุดแล้วก็เผลอเหยียบ
โอบิส
วอกเกิลหัก ฉันไม่ได้เป็นฉันไม่ได้ใช้แบบถักนะฉันใช้แบบที่มันเป็นแบบ วอกเกิลแบบกลัดอะแบบสีทองอะแบบโลหะ
ขาหักไปข้างหนึ่ง
แล้วแล้วพอใช่แบบเหล็ก
เหล็ก
แล้วทีนี้เหยียบปุ๊บ พัง แล้ววันนั้นกูต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากูเลยผูกผ้าพันคอเอาให้มันดูเหมือนแบบสองให้มันเออให้เพื่อนเขาช่วยเนาะ ก็ตอนแรกก็ลังเลอยู่ว่าจะโดนอะไรไหมแต่ก็ไม่โดน
เราใช้ถัก
เขาไม่ได้ว่าอะไรหรอก
อืม
ที่นี่เขาไม่ fix เรื่องเครื่องหมายอะไรกัน
เออ
ครบไหมเขาไม่ได้ fix
จริงๆอ่ะ เขาบอกให้เปลี่ยนมาใช้ถักตั้งแต่ตอนขึ้นมสามมาใหม่แล้วแต่ว่านี่ไม่ได้ชอบ
แต่มันหาย
คือถามว่าถักอ่ะยังอยู่นะทุกวันนี้แต่กูไม่ชอบอ่ะมัน มัน มันหลวมอ่ะอะ
มันหลุดง่ายเหรอ
แล้วกูถักกลับไปไม่เป็น
อ๋อของหนู ของหนูมีคนจัดมีคนถักใหม่ให้มันเลยแน่น
อ่า แต่นี่ไม่ชอบแบบถักเลยเพราะว่ามันต้องถักแล้วมันยุ่งยากมาก ก็เลยเออไม่เอาละไม่เป็นไร เสร็จปุ๊บ ก็เหมือนแบบว่า ช่วงนั้นน่ะเนาะก็เริ่มปิดกองแล้วมั้งรู้สึกยังไม่ปิดสิมีกิจกรรมก่อน
ยังมีอีกนิดนึง
แต่ว่า ก็สรุปอะไรกันว่าไปนะ ปิด
ไม่แต่แต่เนี่ย นี่คือ นี่คือวันสุดท้ายอ่ะวันสุดท้ายที่ อยู่ค่ายมั้งวันก่อน เออวันสุดท้ายที่อยู่ค่ายก่อนจะขึ้นรถ เลือดกำเดาไหลสองรอบ
โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้สั่งขี้มูกไม่ได้อะไรเลยนั่งนั่งอยู่ก็ไหล สองรอบ แล้วกูตอนไหลรอบแรกอะเป็นตอนเช้าเลยเว้ย กูเห็นพี่เห็นพี่พี่พยาบาลกำลังจัดของนู่นนี่นั่นอยู่กูเลยเดินไปหาเขาพบกับเรียกว่าสวัสดีอรุณสวัสดิ์ครับ
โอ้ย อะไรเนี่ย
ไม่
สองวันที่สองเหมือนเป็น
แล้วรอบสองกูบอกเออ กลับมาแล้วครับ
เออกลับมาแล้ว ยังจะมีหน้าไปบอกเขา เออ
ก็มันเป็นสองรอบอ่ะ
เป็นนี่ก็ไม่ทักนะเมินละขี้เกียจทัก เออแล้วลืมเล่าไปเลยวันที่สองอ่ะ มันมีเพื่อนมันเป็นมันจะมีช่วงพักช่วงหนึ่งเว้ยเหมือนเป็นตอนบ่ายๆหลังกินข้าวเที่ยงเสร็จ ก็เข้าไปพักผ่อนตามอัธยาศัยที่ห้องบ้านพักตัวเองเนาะกูก็เข้าไปนอนเตรียมกอดตุ๊กตาแล้ว ทีนี้ไอ้พวกผู้ชาย มันแกล้งฉัน มันเอาตุ๊กตาฉันไปบางแล้วบางแล้วบางคนนะก็ขึ้นมาค่อมตัวฉันเหมือน แบบไม่ล็อกไม่ให้เอาตุ๊กตาอ่ะ กูเลยเอ้ยเอาตุ๊กตากูคืนมาเอามาเอามาเอามา กู
สงสารอะ
กูจะฟ้องครูน้อยนะ
ครูน้อยหน่ายังเดินไม่ค่อยได้เลย
แล้วครูน้อยหนาเจ็บเข่ากูจะฟ้องครูน้อยหนาแน่ เออคือใครไม่รู้ครูน้อยหนาคือครูประจำชั้นเรานะ
ของเราโดนขโมยผ้าห่ม
ชิ เออ แบบเอามา แล้วโยนไปมาอ่ะ แล้วมันจะมีผู้ชายบางคนเว้ยที่ชอบโยนของข้ามห้องคือแกเก็ตป่ะว่าบ้านพักอ่ะมัน มันเอ่อมัน มันไม่ได้แบบกำกำแพงผนังปิดสนิทอ่ะคือมันมีช่วงด้านบนเพดานใช่ป่ะมันจะมีช่องว่างๆอยู่เราสามารถปาของข้ามไปอีกฝั่งได้ ตรงนั้นแหละอีพวกผู้ชายบางคนในห้องกูนะ เอ สาม อะนะ ปาของขึ้นไปแล้ววันสุดท้ายที่จะออกจากห้องแม่งปากันถล่มเลยกูอย่างสภาพอย่างกันนึกว่าอีเหี้ยแผ่นดินไหวหรือเปล่าวะกูเลยรีบออกมาก่อนจนสักพัก อันนี้วันอันนี้เล่าเรื่องวันสุดท้ายนะตอนจะออกจากห้องแพ็คของเสร็จ
ของเราเอาขนมมากินแล้วมดขึ้น
อ๋อ ทีเนี้ยวิทยากรก็จะเข้าไปดูห้องให้แล้วเขาจะไปดูว่ามีใครลืมของอะไรไว้หรือเปล่า ทีนี้เขาก็ได้ของออกมา เสร็จ มันก็มีคนทำของหายบ้าง แล้วก็คืนกันไปเรื่อยๆ
คือปกติของหายปกติ
จนมาถึง ของหายชิ้นหนึ่ง กางเกงในสีเทา
ไม่กูนึกว่าของของแพรหนักแล้วเว้ยกระโปรงลูกกระโปรงเนี่ยดาลีหาย
โอ้โห หนักอ่ะ แล้วกางเกงในสีเทาเป็นของกูที่กูทำหายไว้ตั้งแต่วันแรก กูก็โคตรชิบหายเลยเหี้ยกูจะลุกขึ้นมาหยิบดีไหมวะหรือกูจะแอบแอบทำเป็นไม่รู้ จนสุดท้ายกูต้องทำใจขึ้นไปหยิบ แล้วอีพวกผู้ชายห้องห้าอีกแล้วมันก็แซวกูอีกแล้ว เอ้ยปอลลี่ปอลลี่อย่างนี้เลยเหรอ แต่แต่กูก็เคยคิดในใจเดี๋ยวแม่งก็ลืมเดี๋ยวแม่งก็ลืมเดี๋ยวแม่งก็ลืม มันไม่ได้จำไปตลอดหรอกเดี๋ยวแม่งก็ลืม
มันไม่ลืม
โอ้ย อายมาก
ทำไมมัน หาย
สีเทา
ไม่คือ
ทำไมมันหาย
คือไม่ใช่หรอกคือตอนอยู่กับเพื่อนห้องคือถ้าเป็นเพื่อนห้องเดียวกันใช่ป่ะอย่างเพื่อนที่นอนข้างเราอ่ะเขาก็เห็นว่าเราใส่กางเกงในสีอะไรรูปร่างแบบไหนเขาก็ไม่ได้ว่าใช่ป่ะเพราะว่าเพราะว่าเขาก็แบบว่าเขาก็ใส่แบบนี้เหมือนกันเขาไม่ได้ว่าแต่อีพวก ห้องอื่นที่ไม่ได้สนิทด้วยเนี่ย
ใช่ปะเพราะว่าเพราะว่าเขาก็แบบว่าเขาก็ใส่แบบนี้เหมือน
แซวกูจังเลย
ไม่แต่หนูงงทำไมมันหายล่ะเจ๊ มึงไปทำอีท่าไหนให้มันหาย
เจ๊ไม่รู้เว้ยคือเจ๊ถอดตอนมันเจ๊จำได้ว่าเจ๊ถอดกางเกงในไว้เว้ยไว้ที่เตียงของเจ๊ใช่ไหม
ถอดกางเกงในไว้
ไว้ที่เตียงของเจ๊คือเจ๊วางไว้ที่เตียงแหละแล้วเดี๋ยวเดินเดินอันนี้เหมือนเหมือนจะเป็นเหตุการณ์ของวันวันแรกก็คือไปอาบน้ำ พอกลับมาปุ๊บ
อ๋อ
เชี่ย กางเกงในหาย ใครเอาไปอ่ะกูเลยแบบไม่กล้าถามหรอกกูเลยเก็บเสื้อผ้าไปก่อนแต่ว่ายังเป็นความสงสัยว่ากางเกงในกูหายไปไหน
ใครแม่งเอาไปวะ
ใครไม่แล้วอยู่มาโผล่วันสุดท้ายตอนวิทยากรเขาถามว่าของใครใครลืมไว้จนกูต้องมาหยิบ
<chuckles>
คือมันก็อายบ้างแหละแต่ก็แบบคิดในใจว่าเออเดี๋ยวแม่งก็ลืมเดี๋ยวคนอื่นก็ลืมแล้ว
ไม่คือแบบ มันมันควรมันไม่ควรหายเว้ยเพราะว่า
เปิดโหวตแล้วมีอโดบมีไหม
เราวางไว้ถูกไหมอันเนี้ยปกติ มันหายไปได้ไง
เออ
เราไม่ลืม
ต่อไปนะก็ช่วงกลับบ้านแล้วก็ได้โทรศัพท์กันพวกผู้คนคนอื่นก็เหมือนแบบว่าหวนคืนสู่ยุคอิเล็กทรอนิกส์นะคะมีโทรศัพท์เล่นกันแล้ว
อิเล็กทรอนิกส์
ส่วน ส่วนกู กูที่ชาร์จแบตเต็มมาตั้งแต่วันแรก เอาโทรศัพท์ให้ครูยึดเข้าไป เปิดมาวันที่สาม แบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์
แบตหมด <chuckles>
กูงงเลยล่ะว่าโทรศัพท์กูเป็นอะไร กูคือเข้าใจแหละว่าโทรศัพท์เนี่ยแบตเสื่อมเว้ยแล้วแบบมันแปลกๆอ่ะคือแกเก็ตป่ะว่า มันเสื่อมเอาง่ายๆไม่มีตังค์ขอแม่ไปแล้วแม่บอกมันแพง
มีคนเปลี่ยนเครื่องใหม่
เอา power bank ไปไหมไม่ได้เอาไป
เอา power bank ไปไหม
เลย ไม่ได้เอาไปเลยไม่ได้
เอาไปทำไม
คือเราเอาไปแต่โทรศัพท์เว้ยเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าสามวันที่เราไปเข้าค่ายไม่ได้ไปไม่ได้เอาไปชาร์จแน่ๆเพราะเราไม่ได้มีสิทธิ์ใช้โทรศัพท์แล้วก็เอาไปแค่โทรศัพท์ไปฝากเขาอย่างเดียวทีเนี้ยเหมือนไปคราวนี้ก็ได้โทรศัพท์คืนใช่ปะ
ใช่
กู แล้วทีเนี้ยเหมือนน้องพอสำเภาเขาไม่สบายปกติอะเวลาขึ้นรถบัสเขาจะต้องไปเป็นดีเจบนรถบัสใช่ไหมแต่ว่าเขาไม่สบายกูเลยต้องไปทำหน้าที่เป็นดีเจเปิดเพลงให้ฟังแทน แต่ ทีเนี้ยกูเลยบอกคนอื่นไปว่าเออถ้า จะขอเพลงนะเดินลงมาขอนะไม่ต้องทักมาขอในโทรศัพท์นะเพราะว่าแบตกูหมด แล้วแม่งก็เดินลงมาขอกันจริงๆ แต่ส่วนใหญ่ขอแต่เพลงยังโอมกัน น่าจะชอบฟังยังโอมกัน
ก็ไม่รู้ว่า ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรนะเพลงยังโอม แต่ก็
งงอ่ะ
ก็เพราะอยู่
เออเออ คือ
บางเพลงอะเพราะ
เนี่ยไม่เคยฟังเพลงยังโอมนะแต่เหมือนน่าจะฮิตกันในหมู่ห้องห้องเราแหละคิดว่านะ แต่แต่นี้ไม่ได้ฟังเพลงไทยแบบยุคปัจจุบันไงเราฟังแต่แบบเพลงไทยยุคเก้าศูนย์เพลงแบบรุ่นแม่
ส่วนนี้ไหม
มามีฟัง
ส่วนนี้ไม่ นี่ไม่ฟังเพลงไทยครับ
เออแต่ก็เหมือนกันอะเมื่อก่อนอะไม่ฟังเพลงไทยเลยเราฟังแต่แบบเราจะ go inter ตลอดแต่แบบ
ใช่
ลองหันมาฟังเพลงไทยตามแม่ดูเพราะว่าแม่เราฟังก็เลยฟังเอ้ยมันก็สนุกดี มันดู
บางเพลงอะสนุกแต่บางเพลงก็ ยังไงวะ
เนื้อหาเพลงมันไม่ซับซ้อนเหมือนเพลงปัจจุบัน คือ beat มันแบบ
เพลงเพลงแต่ก่อน
ให้ความ nostalgic
มี เอฟซีมาใหม่หรอ
ง่ายๆครับเพลงแต่ก่อนมันง่าย
เอฟ ซี เก่าหมดเลยจ้าแต่ว่าเขาเพิ่งเห็นไลฟ์ฉันขึ้น feed มั้งรู้สึก ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับสำหรับเข้าค่ายแล้วก็ที่เหลือก็เป็นเหมือนไปทัศนศึกษาเนาะ
อ๋อครับเรานิวเจนเองเรอาด
ๆไปทัศนศึกษาที่น้ำตกใช่คุณได้ยินแบบนี้คุณคงจะดีใจได้เล่นน้ำตกใช่ไหมไม่ เขาให้เรายืนดู
ใช่ให้ยืนดูเด็กอีกโรงเรียนหนึ่งเล่นน้ำ
อืมอุบาทสุดคือกูต้องยืนดูคนอื่นเล่นน้ำ
เปิดโหวต
ให้คือกูเห็นอ่ะอีพวกเสื้อแดงใส่เล่เสื้อลงน้ำแต่กูแต่กูก็ไม่ได้เล่นน้ำตกหรอกกูแค่แบบว่ากูรู้กูเห็นป้ายใช่ปะกาแฟกาแฟสด
มัน
กูเลยรีบขึ้นไปต่อแถวเลยจ้ะ สรุป แถวก็โคตรยาว จนเขาให้เวลาเพียงแค่เขาให้เราเขาปล่อยเราตั้งแต่สองสิบสองนาฬิกาใช่ไหมให้กลับมาเจอกันเวลาสิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีเสร็จแล้ว กูเข้ากูเข้าแถวต่อคิวไป สี่สิบนาทีอยู่แล้วจ้ะ กูยังไม่ได้สั่งน้ำที่กูจะกินเลย จนแบบ กูแบบในใจกูควรจะเลิกต่อแถวดีไหมวะหรือควรไปได้แล้วคือโอ๊ยทำไงดีแต่ก็ได้กินอยู่ดีอืม กูรอต่อแถว กินน้ำ
เออ
ที่เขาที่ใช้เวลานานมากแล้วกูได้น้ำมาดูดไม่ถึงสิบนาทีกูดูดหมดแก้ว โอ้ย คุ้มอ่ะ
จะบอกว่าของหนู เขาของหนูไม่ได้ต่อแถวคนเยอะแล้วเขาบอกว่าน้ำไม่อร่อยครูบอกว่าน้ำไม่อร่อย
เฮียสุดคือไม่มีน้ำที่อยากกิน
แล้วกูลองชิม ลองชิมน้ำช็อกโกแลตจากญี่ปุ่น นึกตามกูนะมันเป็นโอวัลตินที่เจือจางน้ำเปล่า
เหมือนเหมือนเหมือนคุณมีน้ำอยู่สามลิตรแต่คุณใส่ซองโอวัลตินไปแค่หนึ่งซองแค่นั้นหรอ
เหมือน <sighs>
จืดอ่ะเออแล้วก็เหมือน
จืดแบบจืดอะ
ขึ้นรถไปอีกเนาะแล้วก็รอบก็ ไปแวะ ซื้อของฝากที่เค้กบ้านสวน
ที่เค้กบ้านสวนใช่
วิพูดถึงเค้กบ้านสวนนี่ไม่รู้ว่ากินหรือยังนะแต่ว่านี่นี่ซื้อมาเป็นเค้กกาแฟ
ที่กินแล้ว
เดินไปหยิบแป๊บแช่อยู่ตู้เย็น
กิน กินเนย อร่อยดี
ตอนแรกอะซื้อมา
เออกูไปว่ะ
แม่แต่ไม่รู้ว่าแม่กินหรือยัง
ยัง ลืมไปเช้านี้
แม่ลืมตลอดแหละ
กินในวันกินในวันนี้แหละ
หยิบมาแล้วทุกคนเค้กกาแฟบ้านเค้กบ้านสวน เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่าว่าอร่อยอร่อยไหม อื้อหือ ไอซิ่งแข็งมาก อืม ก็ได้อยู่
กลับมาแล้ว ไม่มีใครได้ยินเสียงแมวร้องเมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่น่านะค่ายจังหวัดไหนคะ สระบุรีค่ะ
นี่พวกกูตอบคำถามไปกี่รอบแล้ววะเออเนยกูแข็งเนยเค้กกูแข็ง ตู้เย็นเย็นเกินไป
ห้องห้องละห้องละกองเหรอไม่เขาเขาจะแบ่งให้เขาจะแบ่งให้ คือห้องหนึ่งมันนอนได้เยอะอยู่ก็เลยเขาจะแบ่งให้ ส่วนใหญ่ก็ หลายหมู่อ่ะสามหมู่ได้ห้องหนึ่ง อุ้ย ฉันว่าไอซิ่งแข็งไปหน่อย หรือว่ากูแช่ตู้เย็นวะ อืม
แช่ตู้เย็นเจ๊ ไม่ถ้าทิ้งมาสักพักมันจะฉ่ำ
อ๋อ ทีนี้ก็เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายของในเรื่องแล้วนะคะก็คือ ค่าย ตอนเดินทางกลับถึงโรงเรียนตรงนี้ไม่ต้องเล่าอะไรมากก็ได้แต่ว่านี่มีเรื่องมันนิดนึงคือ กู ตอนนั้นอ่ะกูขนของลงมาแล้วเตรียมกลับบ้านแล้วของกูเยอะไงรวมผ้าเปียกด้วยก็แบบขนเยอะทีนี้ ไปรอคือจะขึ้นรถแท็กซี่กลับบ้าน เจอแต่โบล แล้วมีแท็กซี่คันหนึ่ง ที่กูโบกแล้วเขาจอดในใจกูดีใจมากว้ายกูจะได้กลับบ้านแล้วสรุป มีคนเดินมาเปิดประตูรถแล้วเขาเอาหน้าจอรถให้ดู อันนี้โบเราจ้ะ หน้ากูแตกเลยกูไม่ได้กลับบ้าน
เรากับเอ็ม อาร์ ทีครับ
ในใจกูแบบอุ้ยตอนนั้นกูแบบอุ้ยขอโทษค่ะหนูขอโทษค่ะแต่ในใจโอ้ยไม่ได้กลับบ้านโอ้ยโดนแย่ง คือคือทุกคนคือพี่แยกไม่ออกว่าโบกับแท็กซี่มันต่างกันยังไงใครรู้บ้าง
อืมมันจะมีแบบ ถ้าแท็กซี่ ถ้าแท็กซี่ก็แท็กซี่ก็แบบ จะมีหน้าจอมอนิเตอร์อยู่ข้างหน้ารถ ส่วน โบะมันแล้วแต่คนเรียกฮะเพราะว่า บางคันอ่ะ มันไม่ใช่รถแบบรถแท็กซี่ทั่วไปรถของตัวเองหรือรถรถหาอะไรก็ได้ รถบรรทุกก็มีนะมันมีคนรับนะเว้ย
เอ้ยจริงเหรอ เฮ้ยไม่แต่วันนั้นน่ะฉันเห็นแต่แท็กซี่เว้ยและแท็กซี่ส่วนใหญ่อะขับเข้าซอยไอ้เพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นที่ใช้นามว่าบอตอเนาะ
โบมีมิเตอร์อยู่หน้ารถ
ใบตอง
อืม
ใบตองบอกว่าไอ้พวกรถแท็กซี่ที่มันขับเข้าซอยส่วนใหญ่เป็นโบทหมด โบมีมิเตอร์อยู่หน้ารถ
ก็ไม่แปลกเพราะว่าส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยขับเข้าซอยอะ มันแล้วแต่คันครับ
ไม่รู้แต่ว่ากลับ เอ็ม อาร์ ที ตลอด
แล้วแต่คันแบบแล้วแต่คันจริงๆอ่ะอันนี้ไม่ไม่สามารถระบุได้
โอ้ย อยากสนับสนุนให้โบหันมาใช้รถที่มันดูมีเอกลักษณ์หน่อย ไม่ใช่ใช้แท็กซี่แล้วมาหลอกให้ความหวังกูว่ากูจะได้กลับบ้านแล้ว
แม่งเอ๊ย เก็บไม่
มึงบ้าหรือเปล่า
กลับรถไฟฟ้าตลอดครับ
เขาน่าจะรับ เขาน่าจะรับควบสองมั้งไม่รู้ดิ
เออ มึงบ้าหรือเปล่า มึงมาหลอกให้ความหวังกูทำไม อย่างเงี้ย ตลก ขอความกรุณาโบหยุด หยุดทำแบบนี้ โอเค ก็ จบไปแล้วนะคะ กับการเล่าเรื่องเข้าค่ายลูกเสือสามวันในเวลาสองชั่วโมง ตอนแรกกะว่าจะมาหนึ่งชั่วโมง แต่ว่ามันไม่ทัน ก็เลยเออลากยาวไปสองชั่วโมงเนาะ ก็ใครที่นั่งฟังมาตั้งแต่ต้นจนจบมีคำถามอะไรไหมคะ อยากใครอยากใครแบบว่าใครอยากถามอะไรอีกก่อนที่จะไปเล่นอย่างอื่นแล้ว อาร์ เอ็ม มีคำถามว่าอะไร
เรา
ใครอยากถามอะไรถามได้เลยนะคะ ว่าเราเจออะไรบ้าง ประสบการณ์เอายังไง หรือว่าต้องเจออะไรบ้าง
เมื่อไรจะเปิดโหวต
เมื่อไหร่จะเปิดโหวตก็เราถามคำถามไง มีใครสงสัยอะไรบ้าง
เออแล้วแล้ว แล้วจบจากตรงนี้เจ๊จะไปไหนต่อ ไม่ได้ถาม
ก็เล่นเกมตามปกติ
งั้นเดี๋ยวอยู่ด้วยแล้วกัน
โอเค โอเค
จะทำโมเดลจะทำโมเดลพี วีแบะแบะแบะ พี จี ทูเบอร์ตัวเอง
ใครเจอผีวิแกลืมเรื่องเล่าเรื่องผีไปเลย
ไม่มี
ไม่มีจ้ะ <laughs> แต่ว่า
ไม่มีแบบ
แต่ว่าคืนที่สองอ่ะ
ไม่มีเลยอะ
คือตอนตอนก่อนไปเข้าค่ายนี่ถามครูไว้แล้วว่าครูค่ายภูริทัศน์มีผีหรือเปล่า เขาบอกว่าเออมันก็มีแหละทุกค่ายนั่นแหละมีทุกค่าย แต่แม่กูจะบอกกูถามแม่แม่แม่กูบอกว่าเขาก็หลอกให้หนูกลัวไปงั้นแหละลูก แต่พอไปถึงจริงๆ วันคืนที่สองที่คืนที่สองก่อนกลับบ้านเนาะเขาอะเหมือน
ไม่มี
เอ่อ บอกว่านอนใกล้ห้อง เอ สี่ ใช่ปะ เขาบอกว่าห้อง เอ สี่ นะมีคนเคาะตลอดเลย เขาบอกว่าถ้ากลับเข้าไปนะก็ไปขอโทษเขาซะที่รบกวนเขาน่ะ อันนี้คือจะบอกว่าเหมือนเป็นครูก็ครูคนนั้นแหละครูที่เขาเปิด TikTok ผู้หญิงให้ดูอ่ะเขาบอกเขาพูดอย่างนี้เลยเขาบอกว่าอยู่ห้อง เอ สี่ ใช่ไหมห้อง เอ สี่ อ่ะ ระวังไว้นะ ห้อง อา สี่ อาถรรพ์เฮี้ยนนะ เขาบอกอย่างนี้ มีเสียงคนเคาะ เขาบอกว่าเหมือนห้อง เอ สี่ตลอด
เอาตรง เอาตรงๆนะเจ๊
อาสามสิบสี่
จากคนที่เดินเดินแบบเดินเจ็บตาไปขอยาครูตอนดึกๆกูไม่เจออะไรเลย ระหว่างทางเปลี่ยวๆมืดๆอ่ะกูไม่เจออะไรเลยเว้ย
อ๋อมีคนถามหาเรื่อง อาร์ สามสี่ ไม่มีค่ะ คือจริงๆอ่ะตอนแรกนึกว่าจะมีแบบว่าเรื่องแบบว่า เอ่อถุงยงถุงยางอนามัยอะไรพวกนี้ไม่มี ไม่มี
ไม่มีแต่มีคน
มีคน
เอ่อไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์โดนเดี๋ยวไลฟ์โดนบิน
มีคนเอาเอ่อ สโมกไฟฟ้ามา
ใช่ใช่
แล้วโดนเรียก
ผู้หญิงด้วยนะ
ใช่ผู้หญิง
ไม่คือสิ่งแต่ประเด็นคือว่าครูเขาเดินเข้าห้องแบบเฉพาะเจาะจงแล้วเดินไปหาของเลยเหมือนรู้ว่าของอยู่ตรงไหน
เรียบร้อยเลย
ไม่ครูเดินแบบเฉพาะเจาะเฉพาะห้องไม่สำรวจห้องอื่นด้วยแล้วเขารู้หมดแล้วคนไหนซ่อนของอะไรไว้
คนไลฟ์
กลับมาแล้ว
บ้างอ่ะ คือเหมือนมีสายแต่บางคนบางทีกูแบบ
อันโลด้วยหรอ
แล้วมึงไปรู้มาจากไหนวะเนาะ
เออ
ไปซื้อของกินมา
แล้วห้องนอนเนี่ยนะ มีแต่คนตด มีแต่คนเรอ มีแต่คนแบบ มีเสียงอันไม่พึงประสงค์ทั้งคืน
จริงเหรอของเราไม่มีอะไรเลยเหรอ
กูจะบ้า เสียงไอ เสียงฮัดชิ่ว เสียงจาม มาหมด ไม่สโมกไฟฟ้าเขาไม่อนุญาตจ้ะเขาห้ามตั้งแต่วันแรกที่ไปเลย เขาห้าม
ใครเขาจะอนุญาตวะ
เออใครเขาจะอนุญาตวะ ห้ามไฟแช็กห้ามของมีคม ห้ามเอาการ์ดเกมมา ห้ามแบบห้ามอ่ะ
ห้ามเลย
ใช่แล้ว ก็บอกว่าเป็นความรู้นะว่าอย่าเอาไปนะของพวกนี้ไม่ควร
ไม่ควรไปยุ่งแต่แรกนะ
ใช่
แต่นี่ก็นี่ก็เกือบโดนเกือบโดนดักกระทืบเลย
อันนี้เพื่อนโดนกรรไกรตัดเล็บ
ฮะ ใครโดน
ว่าแต่สรุปเจอครูนั่งเล่น
เอากรรไกรตัดเล็บไปก็โดนเหรอ
ก็ถามว่ามันนับเป็นของมีคมไหมมันก็นับเพราะว่ามัน
อยากสอบหนึ่ง เพื่อนห้องเหงาเอาไป
ก็มันคม
อ่า
แต่นี่ก็ไม่รู้นะครูจะเอาไง
จริงๆอ่ะควรจะตัดเล็บไปตั้งแต่ก่อนเข้าค่ายแล้ว เพราะว่าคุณต้องไปเดินลุยอะไรพวกนี้ใช่ไหมเดี๋ยว คุณก็ต้องรู้ตัวตัวเองว่าคุณใส่รองเท้าอะไรแล้ว ถ้าคุณเดินพลาดขึ้นมาแล้วเล็บเล็บคุณฉีกหรือเล็บคุณเกิดอุบัติเหตุที่เล็บของคุณ คุณเจ็บเลย
แล้วเขาก็ไม่รับผิดชอบเลยนะ
ใช่
นี่เอากรรไกรตัดเล็บขบไป
ใครเอาที่หนีบผมไป ที่หนีบผม ที่หนีบผม
มี มีคนเอาไป
ที่หนีบผมไม่น่าโดนนะรู้สึก แต่ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอะ
ไม่โดนไม่โดน
เครื่องใช้ไฟฟ้าเขาไม่ได้ให้ใช้ในบ้านนะ เขาให้ไปใช้นอกบ้านแทน
เขาให้ใช้ข้างนอก เพราะว่าไฟไม่พอ
ใช่
กิฟ
ไม่แต่ขอโทษนะห้องน้ำห้องน้ำตรงเค้กบ้านสวนคือมันสวรรค์ชัด
จริง โอเคก
ๆคือแบ็บอืม
เอ่อ ได้เวลาสมควรแล้วนะคะใคร
อยากเอาตู้เย็นไป
ก็การเล่าเรื่องเข้าค่ายลูกเสือสามวันสองคืนของเราได้จบลงแล้ว ใครที่ชอบนะ ก็อยากให้มาเล่าอีก
อาหารเลียฮู้มาก
เราจะมาเล่าเรื่องอะไรอีกดี อาจจะมานั่งจับกลุ่มกันเล่าเรื่องอะไรพวกนี้อีกนะ
Rocky Serious
เดี๋ยวก็เจอกันอีกทีนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เล่าเรื่องแบบนี้อีกเมื่อไหร่ แต่ว่า
เล่าเรื่อง
เพราะ
เดา
ผี
ว่ามันไม่ค่อยมีเรื่องอะไรหรอก
ใช่ไม่ค่อยมีเรื่องหรอกตอนนี้จะมาเล่า แต่คิดว่าต่อไปก็จะเป็นเรื่องรอดอ ถ้าที่ติดรอดอแล้วนะ คิดว่า อืม
อุ้ยรออันนี้รอฟังอันนี้กูรอฟังด้วย
ใช่ รอดอน่าสนใจที่สุด
กูไม่ไป
เล่าเรื่องผี
กูไม่ไปอ่ะ
นี่เป็นคนไม่มีเซนส์เลย ไม่มีเรื่องผีเลย งั้นเราไม่ค่อยเล่าเรื่องผีอยู่แล้ว ไม่ค่อยมีเซนส์เท่าไหร่
อันนี้เจออยู่บางบางที
ก็คิดว่าเรื่องรอดอน่าจะเป็นเรื่องที่แบบว่าน่าสนใจที่สุดในตอนต่อไปอันนะโอเค
ว้าว
แต่ว่าตอนนี้ก็ขอบคุณที่ฟังมาตั้งแต่ชั่วโมงแรกจนถึงชั่วโมงที่สองนะคะ เอาว่า
ไม่เรียนหรอก
เจอกันใหม่ค่ะ
รอนี่จะทำนมจะ